คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะผมกดแชร์นะผม แล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ มาดูใบแรกนะผมของอาจารย์เทพบันลือสูตรขั้นเทพนะครับ ดับขาดบนนะครับ งวดที่แล้วนะผมอาจารย์ให้ดับขาดบน6แล้วก็8นะครับ หวยออก395นะครับ ผมดับผ่านนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับขาดบน9นะครับ ไม่มี9มาบนนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบผมของดับบนนะผมของอาจารย์เทพบันลือนะครับ มาดูดับร้อยบนนะผมของอาจารย์เทพบันลือนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับร้อยบน5 6แล้วก็8นะครับผมดับผ่านนะครับ หวยออก395นะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับร้อยบน0 1 2 3แล้วก็9นะครับ ไม่มาหลักร้อยบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบครับ มาดูดับ10บนนะผมอาจารย์เทพบันลือนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับ10บนนะครับผม5 6แล้วก็8นะครับผมดับผ่านนะครับหวยออก95นะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับ10บนนะครับผม8แล้วก็9นะครับ ไม่มา10บนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับท่านผู้ชม มาดูดับหน่วยบนนะผมของอาจารย์เทพบันลือนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับหน่วยบน0 6 8แล้วก็9นะครับ หวยออก95นะครับดับผ่านนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับหน่วยบน4แล้วก็9นะครับ ไม่มี4ไม่มี9มาหลักหน่วยบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับร้อยบน ดับ10บนนะผมของอาจารย์ตัวลายสายดับนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับ5นะครับผม ดับผ่านนะครับ งวดนี้อาจารย์ให้ดับร้อยบน3นะครับแล้วก็ให้ดับ10บน3นะครับ ไม่มี3มาหลักร้อยบนและหลัก10บนงวดนี้นะครับท่านผู้ชม เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมของ ดับร้อยบนแล้วก็ดับ10บนนะผมของอาจารย์ตัวลายสายดับนะครับ มาดูดับ ร้อยบนนะครับผม ของ@ดาวนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับร้อยบน6นะครับ ไม่มี6มา หลักร้อยนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผม มาดูดับ10บนนะผมของอาจารย์ม่อนชิโร่นะครับ งวดที่แล้วนะผมอาจารย์ให้ดับ10บน7นะครับผมดับผ่านนะครับ ไม่ออก95นะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับ10บนนะครับผม8นะครับ ไม่มี8มาหลัก10บนงวดนี้นะครับ มาดูดับขาดบนนะครับผมของหลอดสีนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับขาดบน8นะครับ ไม่มี8มาหลัก10ร้อย หน่วยบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบครับผมของ ดับขาดบนของหลอดสีนะครับ มาดูดับ2ตัวล่างนะผมของby Pichนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับ2ตัวล่างผ่านนะครับหวยออก15ล่างนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับ2ตัวล่างมานะครับ00นะครับ19นะครับ28นะครับ37นะครับ46นะครับ55นะครับ64นะครับ73 82แล้วก็91นะครับให้ดับ2ตัวล่างนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบครับผมของดับ2ตัวล่างของby Pichนะครับ มาดูดับ2ตัวบนนะครับผม งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับ2ตัวบนนะครับ04นะครับ13นะครับ22นะครับ31นะครับ40นะครับ59นะครับ68นะครับ77นะครับ86แล้วก็95นะครับให้ดับ2ตัวบนงวดนี้นะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้ดับผ่านนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบผมของดับ2ตัวบนนะครับผมของby Pichนะครับ มาดูดับขาดล่างนะผมของอาจารย์ญาธิปนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับขาดล่าง3นะครับ หวยออก15ล่างนะครับดับผ่านนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับขาดล่าง0นะครับ ไม่มี0มาล่างนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบผมของดับขาดล่างของอาจารย์ญาธิป มาดูดับขาดล่างนะครับผมของเทพบันลือสูตรขั้นเทพนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับขาดล่าง8นะครับผมดับผ่านนะครับหวยออก15ล่างนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับขาดล่าง8นะครับ ไม่มี8มาล่างนะครับงวดนี้เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ ของสูตร ขั้นเทพนะครับผมอาจารย์เทพบันลือนะครับ มาดูดับขาดล่างนะครับผมเวอร์ชั่น2นะครับผมของ นายก้านธูปนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับขาดล่าง9นะครับ ไม่มี9มาล่างนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับท่านผู้ชม มาดูดับขาดบนนะผมหรือดับ3ตัวบนนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับขาดบน1นะครับ ไม่มี1มา บนนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับ ขาดบนนะครับผมหรือดับ3ตัวบนนะครับ ของกลุ่ม P.K นะครับงวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับ ขาดบน4นะครับ ไม่มี4มาหลักร้อย10หน่วยบนงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบครับผมของกลุ่ม P.K นะครับ มาดูดับ2ตัวบนนะครับผม ของบายอภิโชคนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับ2ตัวบนผ่านนะครับ หวยออก95นะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับ2ตัวบนมานะครับ06นะครับ08นะครับ11นะครับ31นะครับ33 34นะครับ40นะครับ51นะครับ53นะครับ54นะครับแล้วก็81นะครับ ให้ดับ2ตัวบนงวดนี้นะครับ สถิตินะครับผมก็หลุดมา2งวดนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับท่านผู้ชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ